การสร้างบ้านบนที่ดินที่มีข้อจำกัด ข้อจำกัดในด้านการก่อสร้าง ในด้านการอยู่อาศัย หรือแม้ข้อจำกัดทางกฎหมายก็ตาม ต้องบอกว่าที่ดินเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อสร้าง ที่ดินบางแปลงก็มีข้อจำกัดเยอะ ทั้งข้อจำกัดในด้านการอยู่อาศัย การก่อสร้าง หรือแม้ข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย ดังนั้นการออกแบบแปลนบ้าน หรือวางผังบ้าน หรือจัดบริบทบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในการออกแบบก่อสร้างบ้าน เพราะว่าการออกแบบก่อสร้างบ้านในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดมากมาย แม้กระทั่งบริบทการอยู่อาศัยของที่ดินเหล่านี้ บางครั้งวิว วิวของบ้านก็ไม่ได้ น่าอยู่อาศัยมาก ไม่เหมาะกับการเป็นที่พักอยู่อาศัยก็ตาม หรือแม้กระทั่งบางมุมของบ้านก็ไม่สามารถเจาะหน้าต่างได้เพื่อรับลมได้ เพราะไม่ตรงกับทิศทางลม ดังนั้นการออกแบบจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการวางผังบ้าน เพราะการออกแบบสามารถทำให้บ้านเกิดช่องเปิดที่เหมาะสม มีความสวยงาม และก็มีทิศทางลม ทิศทางแดดที่ลงตัว รวมถึงสามารถวางผังห้อง เพื่อให้เกิดมุมมองที่ดีในการมองออกจากห้องหรือบ้าน เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อเราอยู่ในบ้าน และรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวกับบริบทรอบข้างที่ไม่เหมาะสมกับบ้านของเรา การวางผังบ้านจึงเป็นจุดสำคัญมากในการออกแบบ ก่อนที่จะมีการตกแต่งภายในด้วยซ้ำ การออกแบบจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกที่ดินที่ดีและการทำให้ที่ดินมีคุณค่า